สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับเจ้พรออนทัวร์ สวัสดีค่ะ วันนี้เจ้พรจะพามารู้จักกับ ต้นดอกเข้าพรรษาหรือต้นหงเหินหรือ ดอกพุทธบูชาแล้วแต่พื้นที่นะคะจะเรียกไม่เหมือนกัน แต่คนส่วนใหญ่ก็จะเข้าใจว่าดอกเข้าพรรษาคือดอกไม้ที่ออกช่วงหน้าฝน ตรงกับช่วงเข้าพรรษาจะออกก่อนก็ประมาณน่าจะไม่เกิน7วันนะคะเท่าที่ปลูกมา เราจะรู้โดยปริยายเลยว่าถ้าเห็นดอกนี้ออกมาเมื่อไหร่ก็แสดงว่า ใกล้ถึงวันเข้าพรรษาแล้วไม่จำเป็นต้องไปดูปฏิทิน มันจะอยู่ช่วงนี้ค่ะ เขาจะออกได้ดีในช่วง หน้าฝนช่วงเข้าพรรษา ดอกเข้าพรรษาจะมีลักษณะโดยทั่วๆไป คล้ายๆพวก ขิงหรือขมิ้นนะคะ เป็นพืชในวงขิงเหมือนกัน จะมีง่าวอยู่ ใต้ดิน ในช่วงหน้าร้อนนะเขาเหมือนเขาเรียกอะไรอะ พรเปรียบยังไง เหมือนกบ จำศีลนะคะ ดอกเข้าพรรษาก็เหมือนกัน เขาจะเหมือนตายข้างบนจะไม่เห็นอะไรเลย ช่วงแรกๆที่พรปลูกตกใจว่าดอกไม้ตายแล้วเนี่ยเสียดายจัง แต่พรก็ไม่ทิ้งนะคะ กระถางนั้นก็เก็บไว้เหมือนเดิม จนผ่านมาถึงช่วงหน้าฝนน่ะ เขาก็แตกใบแตกหน่อขึ้นมา ก็ออกดอกเหมือนเดิม ก็เลยไปหาข้อมูลดูอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง มันเป็นดอกไม้ที่ชอบฝนนะคะ มันชอบช่วงหน้าฝน ถ้าถึงช่วงหน้าฝนช่วงเข้าพรรษาเมื่อไหร่นี่พากันออกดอกสวยเชียว แล้วดอกอะไรก็ไม่ต่างจากพวกขิงพวกขมิ้นนะ เพียงแต่ว่าขมิ้นก็จะมีสีเดียวคือสีขาว ส่วนดอกเข้าพรรษาจะมีหลายสีมาก เป็น น่าจะเป็นร้อยร้อยสีมั้งปัจจุบันก็พัฒนาสายพันธุ์ เพื่อเป็นไม้ส่งออกไม้กระถาง เดี๋ยวนี้คนที่ทำไม้ส่งออกเกี่ยวกับไม้สวยงามเนี่ยจะมาพัฒนาสายพันธุ์ดอกหงเหินหรือดอกเข้าพรรษาเนี่ย แต่ละปีนี้นำเงินเข้าประเทศไทยได้เยอะอยู่นะ เป็นทางเลือกหนึ่งของ เกษตรกรของคนที่ทำต้นไม้สวยงาม ดอกเข้าพรรษาจะมีถิ่นกำเนิดอยู่ในทวีปเอเชียหรือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีมากกว่า100ชนิด แต่ในประเทศไทยจะมีแค่ประมาณ40ชนิด แต่ที่พรรู้จักจริงๆก็ 4-5 สีนะ มีสีแดง สีเหลือง สีส้ม สีขาว สีชมพู สีม่วง แค่นี้เท่าที่เคยเห็น แต่ว่าเหมือนที่ก็ทำขายต่างประเทศอะเราไม่รู้เนาะ ว่าเขาทำสายพันธุ์ไหนบ้าง ทั้งใบทั้งดอกสวย เขาเรียกไม่เชิงใบ กลีบเลี้ยงของดอกอะค่ะจะมีสีด้วย แต่ของเราอะไม่มีของเราจะเป็นสีเขียวอย่างเดียว แต่ไอ้นนเขาพัฒนาเขาใช้ยังไงไม่ทราบ สวยเคยไปดูงานพันไม้ ของที่เชียงใหม่กับที่ งานเกษตรกำแพงแสน สวยสวยเห็นแล้วโอ้โห อยากมีพื้นที่เยอะๆ อยากปลูกอยากเลี้ยงแบบเขา แต่เราก็ไม่มีพื้นที่เนอะไม่มีเวลาด้วยถ้าปลูกอย่างนั้นน่ะ ต้องใส่ใจ แล้วดอกก็หลุดร่วงง่ายด้วย เมืองไทยใช้แค่ช่วงเดียวคือช่วงเทศกาลเข้าพรรษา คือเอาไปตักบาตรเขาเรียกตักบาตรดอกไม้ ปัจจุบันนี้ไม่ค่อยได้เห็นแล้วนะคะ เห็นแค่ที่วัดพระพุทธบาทที่พรเคยไปตัก ที่อื่นไม่มั่นใจ ว่าจะมีหรือเปล่า ส่วนชื่อเรียกก็ต่างกันออกไป อย่างแถวเชียงใหม่ก็จะเรียก กล้วยเครือกล้วยดำ หรือพวกเขาเรียกอะไร ต้นกาหลวง เหมือนแถวพิษโลกเขาจะเรียก ต้นก้ามปู ถ้าแถวสระบุรีเขาก็เรียกกระทือลิง แต่ถ้าแถวบ้านพรแถวทางใต้อะ ใกล้ๆน้ำส่วนมากเท่าที่พรเห็นจะอยู่ริมคลองริม ห้วย แต่เข้าพรรษานี้เขาอยู่ได้ทุกที่ขอให้เป็น ช่วงหน้าฝนนะให้ได้รับแสงได้รับน้ำพอเพียงแค่นั้นแหละ เขาก็ออกได้ แต่เสียอย่างเดียวอะดอกก็จะหลุดร่วงง่ายมาก โดนอะไรนิดหน่อยก็หลุดก็ร่วง ลักษณะโดยทั่วไปของ ของต้นเข้าพรรษาหรือดอกเข้าพรรษาใบจะเรียวยาวเหมือนขมิ้นเลยนะพรเอามาปลูกถ้ามันไม่ออกดอกเนี่ยพรก็แยกไม่ค่อยออก ต้องแยกกระถางไว้วางห่างๆจะได้รู้อ๋ออันนี้คือ ขมิ้นอันนี้คือขิง อันนี้คือดอกเข้าพรรษา เพราะถ้าดูเผินๆยิ่งคน ไม่สันทัดเรื่องต้นไม้ใบไม้จะแยกไม่ออก ถ้าไปวางใกล้ๆกันแล้วไม่รู้อันไหนเป็นอันไหนยกเว้นว่าเขามีดอกถึงจะดูออก แต่ถ้าไม่มีดอกนี้ ดูไม่รู้อ่ะ ขนาดพรนี้เซียนต้นไม้พอสมควรยังแยกไม่ค่อยออกต้องไปดูใกล้ๆต้องไปดู ความเรียวของใบ เพราะว่าปลายใบ ของดอกเข้าพรรษาเขาจะมีลักษณะเรียวยาวกว่า ใบขมิ้นพวกใบกระชาย ลักษณะดอกเขาจะ ชูตั้งขึ้นแล้วก็โค้งลงมาหาพื้นดิน เหมือนห้อยระยะเหมือนหงส์กำลังรำแพนหรือนกยูงรำแพนอยู่อะปลายหางก็ลักษณะคล้ายๆกัน การขยายพันธุ์ก็ขยายพันธุ์โดยการแยกง่าวหรือ เพาะเมล็ด แต่พอว่าเพาะเมล็ดมันช้ามันไม่ทันใจ แยกหัวหรือแยกง่าวง่ายกว่า ไม่กี่วันก็ แตกต้นใหม่ ถ้าไปอาศัยเพาะเมล็ดโอ้นาน พรเป็นคนใจร้อนถ้าให้รอนานขนาดนั้น มันไม่เหมือนไม้อื่นไม้อื่นเราหว่านแค่7 วันก็เห็นแล้ว แต่ดอกเข้าพรรษาเขาช้าๆกว่าจะได้เห็น
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ให้เกียรติเปิดใจมารับชม มาติดตามดูคลิปของเจ้พรออนทัวร์ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เจ้พรด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ